สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมา ทดลองนะคะ ว่าวัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นเป็นอย่างไรค่ะ สำหรับจุดประสงค์ของกิจกรรมนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง ทดลองอธิบายและเปรียบเทียบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุ ข้อที่สอง สืบค้นข้อมูลและยกตัวอย่างการนำสมบัติสภาพยืดหยุ่นมาใช้ประโยชน์ค่ะ นักเรียนอย่าลืมบันทึกจุดประสงค์ของกิจกรรมลงใน ใบงานของเรานะคะ สิ่งที่ต้องใช้นะคะในการทำการทดลองในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีเส้นเอ็นไนลอน เส้นเอ็นยืด คานไม้ ไม้บรรทัด ลวดเสียบกระดาษ ถุงพลาสติกหูหิ้ว และถ่านไฟฉายขนาดใหญ่ค่ะ ถ้านักเรียนไม่มีอุปกรณ์ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ
นักเรียนอ่านจบแล้วใช่ไหมครับ เรามาทบทวนวิธีทำกิจกรรมกันอีกครั้งดีกว่าครับนักเรียน คำถามข้อที่หนึ่งครับ ในข้อที่หนึ่งนักเรียนต้องทำอะไรบ้างครับ ตอบได้ไหมเอ่ย อ่าแล้วทอดละครับ
จัดวัสดุและอุปกรณ์โดยมัดปลายด้านหนึ่งของเส้นเอ็นไนลอนและเส้นเอ็นยืดเข้ากับลวดที่ดัดเป็นตะขอและมัดปลายอีกด้านหนึ่งกับคานไม้แล้วสังเกตลักษณะของเส้นเอ็นไนลอนและเส้นเอ็นยืดพร้อมบันทึกลักษณะที่สังเกตได้ครับ
เก่งมากครับทอสถูกต้องครับ นักเรียนต้องจัดวัสดุอุปกรณ์ดังรูปนะครับ อ่า และในข้อที่สองล่ะครับ นักเรียนต้องทำอะไรบ้างครับ ตอบได้ไหมครับ อ่าเรามาดูกันดีกว่าครับว่าทอสตอบว่าอะไรบ้าง
อภิปรายเพื่อตั้งคำถามเปรียบเทียบสภาพยืดหยุ่นของเส้นเอ็นไนลอนและเส้นเอ็นยืดครับ
เยี่ยมครับทอส เอาละครับ เรามาตั้งคำถามการทดลองครั้งนี้กันดีกว่าครับนักเรียน เราจะตั้งคำถามการทดลองว่าอย่างไรดีครับ อ่า ทอสละครับ
ทอดคิดว่าเส้นเอ็นไนลอนหรือว่าเส้นเอ็นยืดอะมีสภาพยืดหยุ่นแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรครับ
เก่งมากครับทอส คำถามของกิจกรรมนี้นะครับ เราอยากรู้ว่า วัสดุแต่ละชนิดนะครับซึ่งในวันนี้เราจะใช้วัสดุสองชนิดนะครับนั่นก็คือเส้นเอ็นไนลอนนะครับและก็เส้นเอ็นยืดเนี่ย มีสภาพยืดหยุ่นแตกต่างกันหรือไม่นะครับและก็แตกต่างกันอย่างไรครับ ครับ ทำอย่างไรข้อที่สามนะครับนักเรียนต้องทำอย่างไรต่อไปครับ ตอบได้ไหมครับ อ่าเรามาฟังคำตอบจากทอสกันดีกว่าครับ
อภิปรายเพื่อตั้งสมมุติฐานว่าวัสดุใดมีสภาพยืดหยุ่นดีกว่ากัน ระบุตัวแปรของการทดลอง แล้วก็วิธีสังเกตสภาพยืดหยุ่นครับ
ถูกต้องครับทอสเยี่ยมมากครับ เอาละครับ จากคำถามการทดลองที่ว่าเส้นเอ็นไนลอนนะครับหรือเส้นเอ็นยืด มีสภาพยืดหยุ่นแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ นักเรียนลองตั้งสมมติฐานจากคำถามการทดลองนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้เวลาตั้งสมมติฐานสักครู่นะครับ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันตั้งสมมุติฐาน การทดลองนี้กันนะคะ นักเรียนคะจำได้ไหมคะว่าสมมุติฐานหมายถึงอะไร สมมุติฐานนะคะ คือการคาดเดาคำตอบล่วงหน้าก่อนที่จะทำการทดลอง ซึ่งสมมุติฐานที่เราตั้งขึ้นนะคะ อาจจะเป็นสมมุติฐานที่ถูกหรือผิดก็ได้นะคะ เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราเริ่มลงมือทำการทดลองนั่นเองค่ะ สมมุติฐานข้อที่หนึ่งนะคะ คือ เส้นเอ็นไนลอนมีสภาพยืดหยุ่นมากกว่าเส้นเอ็นยืด หรือสมมุติฐานข้อที่สอง เส้นเอ็นไนลอนมีสภาพยืดหยุ่น น้อยกว่าเส้นเอ็นยืด หรือสมมติฐานข้อที่สาม เส้นเอ็นไนลอนมีสภาพยืดหยุ่นเท่ากับเส้นเอ็นยืด ให้นักเรียนเลือกสมมุติฐานหนึ่งสมมุติฐานแล้วเขียนลงในใบงานของนักเรียนได้เลยนะคะ นักเรียนคิดว่าอะไรบ้างที่มีผลต่อสภาพยืดหยุ่นของวัสดุคะ คุณครูคิดว่าสิ่งที่มีผลต่อสภาพยืดหยุ่นของวัสดุก็จะมี หนึ่ง ชนิดของวัสดุ สอง แรงที่ใช้ดึงวัสดุ สาม ขนาดของวัสดุ สี่ รูปร่างของวัสดุนั่นเองค่ะ ว่าแต่สำหรับการทดลองนี้ นักเรียนคิดว่า สิ่งใดน่าจะมีผลต่อสภาพยืดหยุ่นของวัสดุ มากที่สุดคะ ลองคิดคำตอบไว้ในใจนะคะ สำหรับสิ่งที่คุณครูสนใจนะคะ ก็คือชนิดของวัสดุนั่นเองค่ะ นักเรียนจำได้ไหมคะ สิ่งที่เราสนใจเราจะกำหนดให้มันเป็น ตัวแปรต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งในการทดลองนี้นะคะ เราสนใจชนิดของวัสดุ ซึ่งเราจะทำการทดลองเปรียบเทียบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุของเส้นเอ็นไนลอน และเส้นเอ็นยืดนั่นเองค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกัน ตอบคำถามนี้กันนะคะ ในการทดลองนี้สิ่งที่กำหนดให้มีความแตกต่างกันหรือเราเรียกว่าตัวแปรต้นคืออะไรคะ นั่นก็คือ ชนิดของวัสดุค่ะ สิ่งที่ต้องการติดตามตลอดการทดลองหรือสิ่งที่เรียกว่าตัวแปรตามคือ สภาพยืดหยุ่นของวัสดุนั่นเอง และสิ่งที่ต้องการติดตามตลอดการทดลองหรือตัวแปรควบคุมก็คือแรงที่ใช้ดึงขนาดของวัสดุรูปร่างของวัสดุนั่นเองค่ะ
ครูคิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจวิธีทำกิจกรรมแล้วนะครับ
ทอดก็เข้าใจนะครับคุณครู <laughs>
ครูรู้ว่าทอสเข้าใจครับ เพราะทอสเนี่ยตอบคำถามครูได้เยี่ยมมากเลยครับ งั้นเราไปชวนเพื่อนๆทำกิจกรรมกันดีไหมครับ
ดีครับ
ถ้านักเรียนนะครับมีวัสดุอุปกรณ์พร้อมนะครับ ก็สามารถเตรียมวัสดุอุปกรณ์เพื่อทำกิจกรรมได้เลยนะครับ และก็สามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมนะครับ เพื่อบันทึกผลการทำกิจกรรม อย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรมไปด้วยนะครับ อ่าถ้าไม่มีวัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถสังเกตการทำกิจกรรมของครูและก็ทอสไปพร้อมๆกันได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยครับ
เย้เย้เย้
ครูคิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจวิธีทำกิจกรรมแล้วนะครับ
ทอดก็เข้าใจนะครับคุณครู <laughs>
ครูรู้ว่าทอดเข้าใจครับ เพราะทอดเนี่ยตอบคำถามครูได้เยี่ยมมากเลยครับ งั้นเราไปชวนเพื่อนๆทำกิจกรรมกันดีไหมครับ
ดีครับ
ถ้านักเรียนนะครับมีวัสดุอุปกรณ์พร้อมนะครับ ก็สามารถเตรียมวัสดุอุปกรณ์เพื่อทำกิจกรรมได้เลยนะครับ และก็สามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรมนะครับ เพื่อบันทึกผลการทำกิจกรรม อย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรมไปด้วยนะครับ อ่าถ้าไม่มีวัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็สามารถสังเกตการทำกิจกรรมของครูและก็ทอดไปพร้อมๆกันได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมกันเลยครับ
เย้เย้เย้
จากการทดลองเมื่อสักครู่นี้นะคะ ให้นักเรียนบันทึกผลการทดลองลงในตารางบันทึกผลการทดลองในใบงานที่สามของนักเรียนตามนี้เลยค่ะ นักเรียนสามารถกดหยุดวิดีโอเพื่อเขียนคำตอบลงในใบงานได้เลยนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้หยุดเล่นวิดีโอต่อค่ะ นักเรียนคะ การที่ความยาวของเส้นเอ็นไนลอนก่อนและหลังถ่วงน้ำหนักด้วยถ่านไฟฉาย มีน้ำหนักที่เท่ากัน เส้นเอ็นไนลอนมีสภาพยืดหยุ่นหรือไม่ แล้วสามารถรู้ได้อย่างไรคะ นักเรียนทราบไหมคะ คำตอบก็คือ เส้นเอ็นไนลอนมีสภาพยืดหยุ่น ขณะที่มีแรงมากระทำ เส้นเอ็นไนลอนจะมีความยาวเพิ่มขึ้น และเมื่อหยุดออกแรงกระทำ ความยาวของเส้นเอ็นไนลอนก็จะกลับมาเท่าเดิมค่ะ นั่นแสดงว่าเส้นเอ็นไนลอนมีสภาพยืดหยุ่นนั่นเอง นักเรียนคะ เราต้องบรรจุถ่านไฟฉายกี่ก้อน จึงทำให้เส้นเอ็นไนลอนไม่กลับสู่สภาพเดิม จากผลการทดลองนะคะ เราจะสังเกตว่า ผลการทดลองเมื่อเราใส่ถ่านไฟฉายจำนวน ห้า ก้อน ให้กับเส้นเอ็นไนลอน จะสังเกตว่าเส้นเอ็นไนลอนมีความยาวที่มากขึ้น แล้วก็ไม่กลับสู่สภาพเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้มันไม่กลับสู่สภาพเดิม เราก็จะต้องเพิ่มปริมาณของถ่านไฟฉาย นั่นก็คือใช้ถ่านไฟฉายจำนวน หก ก้อนนั่นเองค่ะ แล้วสภาพยืดหยุ่นของเส้นเอ็นไนลอนเป็นอย่างไร จากภาพนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นว่า รูปร่างของวัสดุก่อนได้รับแรงกระทำมีความยาว สิบ เซนติเมตร เมื่อได้รับแรงกระทำหมายความว่าเราเอาถ่านไฟฉายค่ะ ใส่ลงไปในถุง รูปวัสดุของเราหรือว่าเส้นเอ็นไนลอนของเรานะคะ ก็จะมีความยาว สิบจุดสอง เซนติเมตร และเมื่อเราหยิบถ่านไฟฉายออก หรือเมื่อหยุดออกแรงกระทำ เส้นเอ็นไนลอนของเราก็จะกลับมา สิบ เซนติเมตร เช่นเดียวกับเมื่อก่อนได้รับแรงกระทำนั่นเองค่ะ นั่นแสดงให้เห็นว่าเมื่อวัสดุได้รับแรงกระทำจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง และเมื่อหยุดออกแรงกระทำวัสดุนั้นจะกลับคืนสู่สภาพเดิม เรียกว่าวัสดุมีสภาพยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ เมื่อบรรจุถ่านไฟฉายจำนวนหนึ่งก้อนลงในถุงพลาสติกเพื่อถ่วงน้ำหนัก เส้นเอ็นยืดมีสภาพยืดหยุ่นหรือไม่ รู้ได้อย่างไร ให้นักเรียนเอามือปิดช่องความยาวของเส้นเอ็นไนลอนในตารางสีเขียวนะคะ แล้วดูเฉพาะตารางสีเหลืองซึ่งเป็นความยาวของเส้นเอ็นยืด ที่แรงกระทำจากไฟฉายจำนวนหนึ่งก้อน ก่อนออกแรงเส้นเอ็นยืดมีความยาว สิบ เซนติเมตร ขณะออกแรงเส้นเอ็นยืดมีความยาว สิบห้า เซนติเมตร และเมื่อหยุดออกแรงเส้นเอ็นยืดมีความยาว สิบ เซนติเมตรนั่นเอง เห็นไหมคะ?
แล้วเส้นเอ็นไนลอนและเส้นเอ็นยืดมีสภาพยืดหยุ่นแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร แน่นอนค่ะ เส้นเอ็นไนลอนและเส้นเอ็นยืดมีสภาพยืดหยุ่นที่แตกต่างกัน โดยที่เส้นเอ็นไนลอนมีสภาพยืดหยุ่นดีกว่าเส้นเอ็นยืด เพราะเส้นเอ็นไนลอนใช้จำนวนถ่านไฟฉายเพื่อถ่วงน้ำหนักมากกว่าเส้นเอ็นยืด และเมื่อหยุดถ่วงน้ำหนัก เส้นเอ็นไนลอนก็จะกลับคืนสู่สภาพเดิม แต่ในขณะที่เส้นเอ็นยืดไม่กลับคืนสู่สภาพเดิมนั่นเอง นักเรียนคะ เมื่อต้นคลิปคุณครูได้ให้นักเรียนเลือกสมมุติฐานคนละหนึ่งสมมุติฐานใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสมมุติฐานที่นักเรียนเลือกจะเป็นสมมุติฐานที่ถูกหรือผิด เอาละค่ะ สมมุติฐานที่ถูกก็คือสมมุติฐานที่ หนึ่งนั่นเองค่ะ มีใครเลือกสมมุติฐานที่หนึ่งไหมคะ สมมุติฐานในข้อที่หนึ่งก็คือเส้นเอ็นไนลอนมีสภาพยืดหยุ่นมากกว่าเส้นเอ็นยืดนั่นเองค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าการที่เราจะดูว่าเส้นเอ็นชนิดใดมีสภาพยืดหยุ่นมากหรือมีสภาพยืดหยุ่นได้ดีกว่ากันนั้น เราไม่ได้ดูว่าวัสดุยืดได้มากกว่าหรือน้อยกว่าเมื่อได้รับแรงกระทำ แต่เราดูว่าวัสดุนั้นสามารถทนต่อแรงได้มากแค่ไหน และยังสามารถกลับสู่สภาพเดิมได้เมื่อเราหยุดออกแรงนั่นเองค่ะ เราก็จะสังเกตได้จาก ผลการทดลองของเส้นเอ็นไนลอนได้นั่นเอง สรุปอีกหนึ่งครั้งนะคะ การเปรียบเทียบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุ ต้องเปรียบเทียบที่แรงมากระทำกับวัตถุว่ามากหรือน้อยแตกต่างกัน ที่ทำให้วัสดุเปลี่ยนแปลงรูปร่าง และยังสามารถกลับสู่รูปร่างเดิม เมื่อหยุดออกแรงได้นั่นเองค่ะ นักเรียนคะ วัสดุที่ทนแรงกระทำได้มากกว่า จะมีสภาพยืดหยุ่นมากกว่า เราจะสังเกตได้จาก ตารางบันทึกผลการทดลองของเรานะคะ จากตารางนี้นะคะ เส้นเอ็นยืดจะยืดออกได้มากกว่าเส้นเอ็นไนลอน นักเรียนลองสังเกตดูได้เลยค่ะ ว่าเส้นเอ็นยืดของเรานะคะ สามารถ ในก้อนที่หนึ่งนะคะ ก่อนออก สิบ เซน ขณะออก สิบห้า เซน หยุดออกแรง สิบ เซนนั่นเองนะคะ พอมาเริ่มเป็นก้อนที่สอง ก่อนออกแรง สิบ เซน ขณะออกแรง ยืดไป ยี่สิบ เซน เมื่อหยุดออกแรง กลับมา สิบจุดห้า เซนเท่าเดิม นักเรียนจะสังเกตว่าเมื่อหยุดออกแรงกับเส้นเอ็นยืด เส้นเอ็นยืดไม่สามารถที่จะกลับสู่สภาพเดิม ก็คือไม่สามารถที่จะทำให้กลับมามีความยาวเท่ากับ สิบ เซนนั่นเองค่ะ แต่ในขณะที่เส้นเอ็นไนลอน เมื่อใช้ถ่านไฟฉาย หนึ่ง ก้อน สอง ก้อน สาม ก้อนนะคะ สี่ ก้อน ห้า ก้อน ก็จะสังเกตเห็นว่าเส้นเอ็นไนลอนของเราเป็นยังไงคะ สามารถที่จะกลับคืนสู่สภาพเดิมได้เช่นกันนะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า นี่นะคะ ดังนั้นนะคะ วัสดุแต่ละชนิดมีสภาพยืดหยุ่นที่แตกต่างกัน เช่น เส้นเอ็นไนลอนมีสภาพยืดหยุ่นดีกว่าเส้นเอ็นยืด เนื่องจากเส้นเอ็นไนลอนสามารถรับแรงกระทำได้มากกว่าเส้นเอ็นยืด และยังกลับสู่สภาพเดิมได้นั่นเองค่ะ คุณครูขอเพิ่มเติมนะคะ วัสดุที่มีสภาพยืดหยุ่น หมายถึงวัสดุที่ได้รับแรงกระทำจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างหรือขนาด เมื่อหยุดออกแรงกระทำจะกลับคืนสู่สภาพเดิมทุกประการ ถ้าวัสดุนั้นไม่กลับสู่สภาพเดิม เราเรียกว่าวัสดุไม่มีสภาพยืดหยุ่น หรือวัสดุที่เคยมีสภาพยืดหยุ่น เมื่อหยุดออกแรงกระทำถึงระดับหนึ่งแล้ว ไม่สามารถกลับสู่สภาพเดิมได้ เราเรียกว่าวัสดุหมดสภาพยืดหยุ่นนั่นเองค่ะสำหรับเรื่องสุดท้ายนะคะ เป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์นะคะ ของคุณสมบัติหรือสภาพยืดหยุ่นที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันนะคะ จากภาพนี้นะคะเป็นตัวอย่างจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นยางรัดผมนะคะ ยางยืดบริเวณกางเกงนะคะ ยางรถยนต์หรือว่าตุ๊กตา ล้วนแล้วแต่ใช้ประโยชน์นะคะ เกี่ยวกับสภาพยืดหยุ่นทั้งนั้นเลย รวมถึงกีฬาธนูด้วยนะคะ ก็ใช้คุณสมบัตินะคะของสภาพยืดหยุ่นไปใช้ในชีวิตประจำวันเช่นเดียวกันค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทำใบงานนะคะให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ